ครับทุกท่านครับเราจะเข้าสู่ ห่วงเวลาสำคัญในค่ำคืนที่พวกเราได้มาร่วมกันณสถานที่แห่งนี้นับถอยหลังพร้อมกันนะครับเข้าสู่พิธีเปิดนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ
ทั้งสามท่านจะได้แตะที่ลูกแก้ว
และขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งให้กับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับกับประเพณีกินข้าวค่ำของดีเมืองสูงเนิน เราชาวอำเภอสูงเนินครับ
จินตภาพประกอบแสงเสียงอิงประวัติศาสตร์ชุดสีจนาศาสตร์นมัสการบริวารอารักษ์ที่ได้รับชมผ่านไปแล้วนั้นทุกท่านชมด้วยใจจดใจจ่อขอขอบคุณสื่อสื่อมวลชนนะคะขอให้ท่านได้บันทึกภาพแห่งความอลังการและก็ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของงานประเพณีกินเข่าค่ำของดีเมืองสูงเนินครั้งที่ ยี่สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่านะครับ เมืองน่าอยู่ครับ ที่นี่เขาจะมีสามสิบสางนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับ ประธานในงานเปิดงานประเพณีกินข้าวค่ำของดีสูงเนินนะครับ วันนี้ก็เยี่ยมองค์การบริหารส่วนตำบลโนนค่าครับ แล้วก็ตำบลมะเกลือใหม่นะครับ ตำบลมะเกลือใหม่ก่อนนะครับ ท่านนายก กีรันพรหมพันใจครับ องค์การบริหารส่วนตำบล มะเกลือใหม่ สวยงามครับ ครับ มะเกลือใหม่นี่มีผลิตภัณฑ์นะครับ สวยงามมากนะครับ ชุดผ้าเงี้ยงนางดำนะครับ อัตลักษณ์ ของอำเภอสูงเนินนะครับ
มอบใช่ไหม
เมืองเกษตรนะครับมะเกลือใหม่นะครับ ท่านฮิรัน พรหมใจนะครับก็มอบของที่ระลึกกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากสสนะครับณจิราอิมวิเศษสสเมนะครับ มะเกลือใหม่นี่เป็นเขาขึ้นชื่อเรื่องออร์แกนิกนะครับ เมลอนนะครับเมลอน สีสง่าธรรมสถาน เด่นตะการหุ่นเหล็กนะครับ ที่นี่เขาก็มี วัดป่าภูผาสูงวัดภูแก้วแดนธรรมะวัดภูแก้วอยู่ที่นี่ครับแล้วก็มีหุ่นเหล็กครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ เยี่ยมบูธนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนค่านะครับ สวยงามมากครับชุดสีสวยมากเสียดายความสว่างน้อยนิดนึงนะครับไม่งั้นเราจะเห็นความงามของชาวตำบล โนนค่าหน้าใสนะครับ นี่ของแท้โนนค่าหน้าใส ท่านสมเกียรติวิริยะกุลนันท์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านสสดรณจิราอิมวิเศษนะครับก็มาเยี่ยมบูธนะครับ ของที่ระลึกนะครับ นายกแดงนะครับก็มอบ ของที่ระลึกจากตำบลโนนค่านะครับให้ท่านสมเกียรติวิริยะกุลนันท์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ก็ได้เกียรติจากท่านสสดรณจิราอิวิเศษนะครับสสเมนะครับมาร่วมเยี่ยมบูธการแสดงขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับของดีแต่ละตำบลนะครับสินค้าโอท็อปที่นำมาแสดงนะครับในงานประเพณีกินเข่าค่ำของดีเมืองสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาสูงเนินบ้านฉันครับเรามาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ โนนค่านี่เขาจะมี ส้มโอนะครับส้มโอมีพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับมีวัดป่าโกกสะเดานะครับ ไปดูมะละกอลูกอย่างใหญ่เนี่ย
อ่าสวน้
โอ อย่างใหญ่หรือสวนใครเนี่ย
สวนอาจารย์สาธิตค่ะ
อาจารย์สาธิต
อาจารย์สาธิตภักดีค่ะ
โอ
ใหญ่มากเลยค่ะ
้ อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย
หวานเจี๊ยบ อันนี้พันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ
พันธุ์ฮอลแลนด์โอ้
ความหวานอยู่ที่สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ปีหน้าเราต้องจัดประกวดมะละกอแล้วเนาะ
มะละกอพันธุ์ใหญ่ ของใหญ่อยู่ที่โนนค่าค่ะ
โอ้เนาะพันธุ์ฮอลแลนด์ครับ
อันนี้ค่ะ อันนี้มะขามเปียก สวัสดีค่ะ มะขามเปียกแดดเดียวค่ะ
โอ
มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
้
ที่ที่นี่ค่ะ มะขามเปียกแดดเดียว
ของแท้ครับของแท้
ใช่ค่ะ ของ
อันนี้
ได้ได้
โอ้สมพอเขาบอกของฮอลแลนด์มีแต่ใหญ่ๆเนาะน้องนิกกี้ฮอลแลนด์ อันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้กำกับสภ.สูงเนินนะครับโอ้ยินดีต้อนรับสู่อำเภอสูงเนินนะครับ ท่านก็ ย้ายมาเป็นผู้กำกับที่สภ.สูงเนินของเรานะครับ มาดูแลพี่น้องประชาชนชาวสูงเนินครับ วันนี้ก็ต้อนรับนะครับท่านสมเกียรติวิริยะกุลนันท์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาประธานในงานประเพณีกินข้าวค่ำครับ กุจิกนะครับท่านณัฐวุฒิคาดนะครับ สูงเนินครับวัชวุฒิคาดสูงเนินทีมงานผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลกุจิกครับ เอาละครับตอนนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เยี่ยมบูธการแสดงนะครับสินค้าของดีของอบต.กุจิกนะครับโดยท่านรัฐวุฒิคาดสุเนินนะครับและทีมงานบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลกุจิกครับ เป็นพื้นที่การเกษตรนะครับของดีที่นี่ต้องทอดมันครับทอดมัน ทอดมันของแท้ครับ ต้องให้ ท่านรองผู้ว่าชิมทอดมันครับที่มาที่นี่ต้องต้องชิมทอดมันครับถ้ามาไม่ถึง ต้องกินข้าวทอดครับมาที่นี่ ถ้าไม่กินข้าวทอดมาไม่ถึงครับ ผลิตภัณฑ์จากสารที่บ้านโนนตะโกแล้วก็อีกหลายหมู่บ้านนะครับของกุจิกนะครับขึ้นชื่อมากนะครับ นี่นะครับโอ้ฝีมือจากสาร สารเป็นกันทุกคนนะครับที่นี่ครับ แต่ถ้ามาถึงกุจิกต้องมีข้าวทอดนะครับ หรือว่า ครับผม ข้าวทอดกุจิกขึ้นชื่อครับกำลังจัดอยู่ ตำบลโค้งยางแดนส้มโอหวานโค้งยางครับ ตำบลโค้งยางครับนำโดยท่านณรงค์เตี้ยงสูงเนินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโค้งยางดินแดนแห่งส้มโอหวานรสดีครับ ที่นี่เขามีส้มโอเดี๋ยวมีส้มโอนะครับส้มโอของดีนะครับสวนรองนายกนี่ยิ่งหวานครับสวนรองท่านประมวลนะครับ รัศมีเพนเนาะท่านประมวลมีส้มโอหวานหวานครับ ส้มโอหวานรสดีครับโดยเฉพาะสวนของท่านรองนายกนะครับ เป็นประธานแปลงใหญ่สูงเนินนะครับ อยู่ที่บ้านกุดโคนนะครับ ท่านณรงค์เตียงสูงเนินครับมอบส้มโอของดีสูงเนินให้กับท่านสมเกียรติวิริยกุนันท์นะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและก็ท่านประมวลก็มอบให้กับสสเมดรณจิราอิมวิเศษครับ มีโอกาสมาเยี่ยมบูธ
ท่านสมเกียรติ วิริยะกุลนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กับผมร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์นายอำเภอสูงเนิน ในนามของคณะกรรมการจัดงานประเพณีกินข้าวค่ำ ของดีเมืองสูงเนิน ยินดีต้อนรับท่านประธานและคณะ และกราบขอขอบพระคุณที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานประเพณีกินข้าวค่ำของดีเมืองสูงเนิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการจัดงานในปีนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า กำหนดจัดงานในวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งอำเภอสูงเนินร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ และวิสาหกิจ และภาคเอกชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันแสดงอัตลักษณ์ เพื่อส่งเสริมประชาสัมพันธ์ถึงมรดกทางวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นที่ดีงาม สืบสานศิลปะวัฒนธรรมย้อนยุค การแสดงศักยภาพในการพัฒนาอำเภอด้านต่างๆ ตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งในงานมีกิจกรรมประกอบด้วยโซนที่หนึ่ง การแสดงจินตภาพแสงสีเสียง สีจนะสตุละ โซนที่สอง การจัดนิทรรศการของหน่วยงานราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สิบสาม แห่ง และการจำหน่ายสินค้าสตรีทฟู้ด รวมถึงสินค้าโอท็อป การจัดงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากปราศจากความร่วมแรงร่วมใจของทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงานประเพณีกินข้าวค่ำของดีเมืองสูงเนิน
อำเภอ สูงเนิน ท่านคณะกรรมการจัดงาน ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานกินข้าวค่ำ ของดีเมืองสูงเนินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในค่ำคืนนี้ สูงเนินเองเป็นอำเภอที่มีอารยธรรมมาแต่โบราณโบราณนะครับอารยธรรมที่สูงเนินเองเป็น มีหลักฐานบ่งชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับอารยธรรมที่ เป็นอารยธรรมที่โดดเด่นนะครับของสูงเนินในยุคสมัยของทวาราวดี นะครับเป็นอารยธรรมที่ มีทั้งในด้านศิลปะวัฒนธรรมขนบประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับอารยธรรมศรีจนศักดิ์ ปุระนะครับซึ่ง ถ้านับมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปี สูงเนินเองยังมีพระนอนที่วัดเสมานะครับ ซึ่ง เป็นพระนอนที่ติดอันดับโลกเป็นพระนอนขนาดใหญ่นะครับที่เป็นอารยธรรม ใน บ่งชี้ให้เห็นว่าสูงเนินในอดีต มีอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรือง นอกจากนี้เอง ในยุคสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประวัติศาสตร์ได้บ่งชี้ว่าการสร้างเมืองนครราชสีมาขึ้นมา ได้มีการรวมเอาเมืองเสมาและเมืองโคราคปุระ ซึ่งทั้งสองเมืองล้วนแล้วแต่อยู่ในเขตอำเภอของสูงเนิน มาสร้าง เป็นเมือง โคราช นะครับ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้ให้สถาปนิกชาวฝรั่งเศสเดอรามา มาออกแบบสร้างเมืองตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นับมาจะถึงวันนี้ก็สามร้อยหกสิบเก้าปี ซึ่งตรงนี้เองล้วนแล้วแต่บ่งชี้ให้เห็นถึงอารยธรรมต่างๆความสำคัญของเมืองสูงเนินตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สูงเนินเองยังมีของดีมากมายเมื่อกี้ผมได้เยี่ยมชมในเขต องค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆนะครับ มีของดีมากมายไม่ว่าจะเป็นของดีในเรื่องของผลิตผลทางการเกษตรนะครับผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับของดีต่างๆของสูงเนินล้วนแล้วแต่เป็นของดีที่มีคุณภาพเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นก็จะฝากพี่น้องชาวสูงเนินทุกท่าน ให้ท่านได้รักและหวงแหนในพื้นที่สูงเนินของท่าน สิ่งที่สำคัญณวันนี้สูงเนินเองยังเป็นพื้นที่มรดกโลก ซึ่งอยู่ใน เขตของโคราชจีโอพาร์คตอนนี้ท่านผู้อำนวยการโคราชจีโอพาร์คอาจารย์ประเทืองอยู่ตรงนี้นะครับสูงเนินเองเป็นพื้นที่ ที่มีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์ ความสำคัญเชิงอารยธรรม ความสำคัญเชิงพื้นที่ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ผลิตผลต่างๆและความเป็นมรดกโลกเพราะฉะนั้น ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวสูงเนินนะครับที่ยังอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีเก่าๆไว้ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับในพิธี ประเพณีกินเข่าค่ำของดีเมืองสูงเนินในวันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งชี้ให้เห็นถึงความรักและความสามัคคีของชาวสูงเนินนะครับที่มีต่อพื้นที่อำเภอสูงเนิน ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่มีส่วนสนับสนุนในการจัดงานในครั้งนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยยิ่งใหญ่ และขอขอบคุณผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วม งานในค่ำคืนนี้ ซึ่ง มีน้ำมนต์พับพร่ำพรมจากท้องฟ้ามาให้พวกเราทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญขอให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีกินเข่าค่ำของดีเมืองสูงเนินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับท่านรองนครราชสีมาเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีต่อเนื่องนะครับเพื่อจะจะทำพิธีเปิดเชิงสัญลักษณ์ครับ
ค่ะซึ่งในลำดับต่อไปนี้นะคะเราเตรียมความพร้อมเพื่อจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีของเราและท่านผู้มีเกียรติจำนวนสามท่านด้วยกันนะคะ
เอาละครับทุกท่านครับเราจะเข้าสู่ ห่วงเวลาสำคัญในค่ำคืนที่พวกเราได้มาร่วมกันณสถานที่แห่งนี้นับถอยหลังพร้อมกันนะครับเข้าสู่พิธีเปิดนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ
ทั้งสามท่านจะได้แตะที่ลูกแก้ว
และขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งให้กับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับกับประเพณีกินข้าวค่ำของดีเมืองสูงเนิน
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ทุกคณะค่ะ
ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับพวกเราชาวอำเภอสูงเนินครับ
ค่ะจินตภาพประกอบแสงเสียงอิงประวัติศาสตร์ชุดศรีจนาศาสตร์นมัสการบริบาลอารักษ์ที่ได้รับชมผ่านไปแล้วนั้นทุกท่านชมด้วยใจจดใจจ่อขอขอบคุณสื่อสื่อมวลชนนะคะขอให้ท่านได้บันทึกภาพแห่งความอลังการและก็ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของงานประเพณีกินเข่าค่ำของดีเมืองสูงเนินครั้งที่ ยี่สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ใจกับงานประเพณีกินเข่าค่ำของดีเมืองสูงเนินของเราทุกๆปีตลอดไปนะคะ
จะได้พบกับการแสดงจะได้พบกับของดีอำเภอสูงเนินและที่สำคัญนะครับเราจะได้มาร่วมกันพัฒนาให้บรรยากาศของการท่องเที่ยวในอำเภอสูงเนินในช่วงการจัดงานประเพณีที่พวกเราได้ต้องบอกว่ามีคุณค่าที่พวกเราได้ยกย่องนะครับได้แพร่หลายไปให้ไกลมากขึ้นกว่านี้ครับ
ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการทศพรศรีสมาน ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมา ที่ท่านได้คำแนะนำนะคะในการจัดงานในพื้นที่นะคะที่สำนักงานศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมาดูแลอยู่
และเบื้องหลังของความอลังการนะครับทีมงานแสงเสียงนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะการจัดการออกไนงานนี้ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับกับสวัสดีมีเดียครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสวัสดีมีเดียค่ะ